พระบูชาหลวงพ่อพระพุทธชินราช รุ่นหลวงพรหมโยธี รุ่นแรก ตามุกก้นดินไทย วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ปี สองสี่เก้าสาม พระบูชาหลวงพ่อพระพุทธชินราช รุ่นหลวงพรหมโยธี จัดเป็นรุ่นแรกที่มีการสร้างพระบูชาของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกเลยนะคะ พระสร้างน้อยหายาก องค์นี้ขนาดหน้าตัก สี่จุดหก นิ้ว ความสูง สิบเอ็ดจุดสาม นิ้ว องค์นี้เนื้อทองเหลืองผสม พระสวยสมบูรณ์ ใบหน้ายิ้มแย้ม เปี่ยมไปด้วยพระเมตตามากๆ พระสวยดูง่ายๆ เป็นรุ่นแรกที่สร้างออกมาจำนวนไม่มาก หายาก บูชาเป็นสิริมงคลอย่างมากนะคะ ฝากกดติดตามช่องพระเครื่องคุณเบญด้วยนะคะ และถ้าสนใจพระองค์นี้ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ